ชาวทั่วโลกตะลึง เมื่อเทคบอลไทยโชว์ฟอร์มเหนือชั้น ตบทุกทีมจนได้แชมป์ทุกประเภทสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน โลกทั้งใบต้องหันมามองทีมชาติไทยที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองข้ามในวงการเทคบอล แต่วันนี้กลับกลายเป็นทีมที่ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของโลกอย่างสง่างาม การแซงหน้าทีมยักษ์ใหญ่จากเอเชียอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ได้ ไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกที่ได้เห็นว่าความมุ่งมั่นและการไม่ยอมแพ้สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ การแข่งขันเทคบอลในครั้งนี้ถือว่าเป็นเวทีระดับนานาชาติที่รวมเอานักกีฬาฝีมือดีจากหลายประเทศเข้ามาร่วมชิงชัย แต่เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ทีมไทยกลับแสดงให้เห็นถึงความพร้อม ความแม่นยำและกลยุทธ์ที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน ทุกลูกที่ตบออกไปเต็มไปด้วยพลังและเทคนิคที่ซับซ้อนจนคู่แข่งจากยุโรปยังต้องยกนิ้วให้ ความเร็วในการตอบสนองการเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วและการประสานงานระหว่างผู้เล่นแต่ละคนเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ สิ่งที่ทำให้แฟนกีฬาทั่วโลกตะลึงไม่ใช่แค่ชัยชนะเท่านั้น แต่คือวิธีการเล่นที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความสนุกสนาน นักกีฬาไทยเล่นด้วยรอยยิ้มเล่นด้วยหัวใจไม่ได้มีแต่ความดุดันแต่ยังเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบไทยที่ใครเห็นก็ต้องยิ้มตาม ความสามารถในการดึงดูดผู้ชมให้ติดตามทุกวินาทีคือสิ่งที่ทำให้เทคบอลไทยแตกต่างจากประเทศอื่น ในรอบชิงชนะเลิศทีมไทยต้องเผชิญหน้ากับทีมเกาหลีใต้ซึ่งถือเป็นทีมเต็งอันดับต้นๆของโลกเกมดำเนินไปอย่างตึงเครียดแต่เพียงไม่กี่นาทีแรกก็เห็นได้ชัดว่าทีมไทยมีความมั่นใจสูงมาก การรับลูกการโต้กลับและการทำแต้มแต่ละครั้งถูกวางแผนมาอย่างดี ทุกการเคลื่อนไหวสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์แบบ จนผู้บรรยายชาวต่างชาติต้องพูดออกมาว่านี่ไม่ใช่เทคบอลธรรมดาแต่นี่คือศิลปะแห่งการควบคุมบอล เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น คะแนนสุดท้ายที่ปรากฏบนจอทำให้ทั้งสนามแทบระเบิดออกมาด้วยเสียงเชียร์ ทีมไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไปอย่างขาดลอย แถมยังคว้าแชมป์ครบทุกประเภททั้งชายหญิงและคู่ผสมกลายเป็นชาติแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำได้ครบทุกถ้วยในการแข่งขันเดียว สื่อระดับโลกต่างพากันรายงานข่าวนี้อย่างกว้างขวาง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี และ อี เอส พี เอ็น ต่างใช้พาดหัวข่าวว่า Thailand Shock the World เสียงคอมเมนต์จากแฟนต่างชาติตามมาอย่างท่วมท้นในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย หนึ่งในแฟนจากญี่ปุ่นกล่าวว่า ไม่น่าเชื่อเลยว่าทีมไทยจะเล่นได้เร็วและแม่นขนาดนี้ เหมือนพวกเขามีสายตาที่อ่านเกมล่วงหน้าได้ ส่วนแฟนจากเกาหลีใต้ก็ยอมรับตรงไปตรงมาว่า เราต้องเรียนรู้จากไทยพวกเขาแสดงให้เห็นว่าความสามัคคีและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องคือหัวใจของชัยชนะ ชาวยุโรปเองก็ให้ความสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะในประเทศฮังการีซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเทคบอล แฟนชาวฮังการีบางคนถึงกับออกมาชื่นชมว่า ไทยเปลี่ยนเกมนี้ให้กลายเป็นศิลปะ เราไม่เคยเห็นใครเล่นเทคบอลด้วยสไตล์ที่พลิ้วและมีจังหวะขนาดนี้มาก่อน หลายคอมเมนต์กล่าวถึงความเป็นเอกลักษณ์ของทีมไทย ทั้งในแง่เทคนิคการควบคุมอารมณ์และความเคารพต่อคู่ต่อสู้ เบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้มาจากการเตรียมตัวที่ยาวนานและมีระบบ สมาคมเทคบอลแห่งประเทศไทยได้ลงทุนอย่างหนักในการพัฒนาเยาวชนตั้งแต่ระดับรากหญ้า สร้างศูนย์ฝึกที่ทันสมัยและเปิดโอกาสให้นักกีฬาทุกคนได้เรียนรู้จากโค้ชต่างชาติ รวมถึงการปรับแนวคิดของนักกีฬาไทยให้มีความกล้าแสดงออกและไม่กลัวการเผชิญหน้ากับทีมใหญ่ สิ่งเหล่านี้รวมกันจนกลายเป็นพลังที่ผลักดันให้เทคบอลไทยทะยานสู่ระดับโลก แม้แต่โค้ชชาวยุโรปที่เคยดูแคลนทีมจากเอเชียก็ต้องเปลี่ยนมุมมอง เขากล่าวว่าทีมไทยทำให้เราเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ขนาดของประเทศหรือทรัพยากร แต่อยู่ที่หัวใจและความพยายามไม่สิ้นสุด นี่คือคำพูดที่ถูกแชร์ต่ออย่างมากในโลกออนไลน์ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ประเทศเล็กๆอื่นๆในเอเชียเริ่มหันมาพัฒนาเทคบอลอย่างจริงจัง ความสำเร็จครั้งนี้ยังส่งผลให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับในวงการกีฬาโลกมากยิ่งขึ้น หลายประเทศเริ่มเชิญทีมไทยไปจัดคลินิกฝึกเทคบอลหรือร่วมการแข่งขันกระชับมิตร เพื่อเรียนรู้เทคนิคและแนวทางการฝึกซ้อมจากทีมที่กำลังมาแรงที่สุดในโลกในขณะนี้ สื่อกีฬาจากยุโรปถึงกับเรียกเทคบอลไทยว่า ไทยเวฟ หรือคลื่นลูกใหม่แห่งเอเชีย ที่กำลังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของวงการเทคบอลโลกไปอย่างสิ้นเชิง บนโซเชียลมีเดียภาพของนักกีฬาไทยชูถ้วยแชมป์พร้อมธงชาติที่โบกสะบัดกลายเป็นไวรัลในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ชาวต่างชาติหลายคนเขียนข้อความว่า Respect Thailand หรือ Thai Power Never End และมีผู้คนจำนวนมากเริ่มค้นหาคำว่า Teqball Thailand ใน Google Trend จนขึ้นอันดับต้นๆของโลกในวันเดียวกัน สำหรับคนไทยนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามกีฬาเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยสามารถก้าวไปได้ไกลลบกว่าที่ใครคิด ชัยชนะครั้งนี้สร้างแรงกระตุ้นให้เยาวชนทั่วประเทศอยากลุกขึ้นมาเล่นกีฬา มีหลายโรงเรียนเริ่มเปิดสอนเทคบอลในหลักสูตรพละศึกษา และมีเด็กๆจำนวนมากฝันอยากจะเป็นนักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยในอนาคต คอมเมนต์จากชาวต่างชาติยังคงหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด แฟนจากบราซิลเขียนว่า ถ้าไทยเล่นฟุตบอลเก่งเท่ากับเทคบอล พวกเขาคงติดอันดับท็อปของโลกแน่ๆ ส่วนแฟนจากฝรั่งเศสกล่าวว่า ไทยแสดงให้เห็นว่าความคิดสร้างสรรค์คือพลังที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาไม่ได้แค่เล่นตามแผนแต่สร้างเกมของตัวเอง ขณะที่แฟนจากอังกฤษกล่าวเสริมว่า นี่คือทีมที่ผมอยากให้ลูกชายผมดูเป็นแบบอย่าง กระแสในโลกออนไลน์ยังขยายไปถึงแฟนคลับจากอเมริกาและแอฟริกาใต้ ที่ต่างแชร์คลิปการแข่งขันของทีมไทยพร้อมแคปชั่นว่า Unbelievable Skill หรือ Master of Teqball ความนิยมของเทคบอลไทยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด จนหลายสำนักข่าวต่างประเทศเริ่มเรียกประเทศไทยว่า The New Home of Teqball หลังจบการแข่งขันทีมไทยได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่เมื่อกลับถึงประเทศ สนามบินเต็มไปด้วยผู้คนที่มารอต้อนรับพร้อมธงชาติและป้ายข้อความว่า พวกคุณทำให้คนไทยภูมิใจที่สุด นักกีฬาแต่ละคนถึงกับน้ำตาซึมเมื่อเห็นภาพนั้น เพราะนี่คือผลลัพธ์ของความเหน็ดเหนื่อยที่สั่งสมมาหลายปี เสียงโห่ร้อง ไทยแลนด์สู้ๆ ดังไปทั่วสนามบินจนแม้แต่สื่อจากต่างประเทศยังถ่ายทอดสดบรรยากาศสุดประทับใจนี้ ในมุมของนักวิเคราะห์กีฬาพวกเขามองว่าทีมไทยมีจุดแข็งสำคัญคือการเล่นอย่างมีระบบและจังหวะที่สมดุล ทั้งความเร็วความแม่นยำและการอ่านเกมที่ลึกซึ้งสิ่งเหล่านี้เกิดจากการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องและการวิเคราะห์วิดีโอเกมย้อนหลังเพื่อพัฒนาเทคนิคทุกจุด ทีมไทยไม่ได้อาศัยแค่พรสวรรค์แต่ใช้ข้อมูลและวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยยกระดับมาตรฐานของทีมให้ทัดเทียมกับชาติชั้นนำ นอกจากนั้นยังมีการพูดถึงความเป็นมืออาชีพของนักกีฬาไทยที่แสดงความเคารพต่อคู่แข่งเสมอ ไม่เยาะเย้ยหรือแสดงท่าทางโอหังแม้จะเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับแฟนกีฬาทั่วโลกอย่างมาก หลายคนบอกว่านี่คือ Spirit of Sport ตัวจริงที่วงการกีฬาโลกต้องการเห็น เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่วันกระแสของเทคบอลไทยยังไม่จางหายไปเลย คลิปการแข่งขันของทีมไทยถูกนำไป react โดยยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์จากหลายประเทศ มีผู้ชมรวมกันกว่า สิบ ล้านครั้งภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไทยได้ยกระดับมาตรฐานของเทคบอลไปอีกขั้น ความสำเร็จในครั้งนี้ไม่เพียงสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แต่ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนเอเชียในเวทีโลกอีกครั้ง จากวันที่หลายคนมองข้ามวันนี้ประเทศไทยกลายเป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกอย่างแท้จริง โลกทั้งโลกกำลังจับตามองว่าในปีหน้า ทีมเทคบอลไทยจะสร้างสิ่งใดขึ้นอีก หลายสำนักข่าวต่างตั้งคำถามว่า ใครจะหยุดไทยได้ แต่ดูเหมือนคำตอบจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็ววัน เพราะเมื่อมองจากพลังความมั่นใจและความรักในเกมของนักกีฬาไทยแล้ว ดูเหมือนพวกเขาจะยังไม่คิดหยุดเพียงแค่นี้ เสียงหนึ่งจากแฟนต่างชาติกล่าวทิ้งท้ายว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคทองแห่งเทคบอลไทย และอาจจะไม่มีใครปฏิเสธได้ว่ามันคือความจริง ชัยชนะของเทคบอลไทยในครั้งนี้คือการประกาศให้โลกรู้ว่าความฝันของคนไทยไม่มีขีดจำกัด จากชาติที่เคยถูกมองข้ามวันนี้กลายเป็นแชมป์ที่โลกต้องจดจำ ตำนานของเทคบอลไทยได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์กีฬาระดับโลกอย่างงดงาม และทุกคนต่างเฝ้ารอวันที่พวกเขาจะกลับมาสร้างความตะลึงอีกครั้งในอนาคตอันใกล้